ขอความสันติสุขจงมีแด่ท่าน สวัสดีครับ คลิปนี้บังเชาจะพาท่านไปรู้จักจังหวัดยะลากันครับ
จังหวัดยะลา มีอาณาเขต ทิศเหนือติดกับจังหวัดปัตตานี ทิศตะวันออกติดกับจังหวัดนราธิวาส ทิศตะวันตกติดกับจังหวัดสงขลา และทิศใต้ติดกับประเทศมาเลเซีย
ท่านที่จะไปเที่ยวจังหวัดยะลา บังชาวขอแนะนำเส้นทางนะครับ ทางรถยนต์จากกรุงเทพไปยะลา โดยใช้ทางหลวงหมายเลข สี่ เพชรเกษม ผ่านจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร จากนั้นเข้าทางหลวงหมายเลข สี่สิบเอ็ด ผ่านสุราษฎร์ธานี ทุ่งสง พัทลุง หาดใหญ่ แล้วเดินทางต่อไปทางปัตตานี จนถึงยะลา ระยะทางประมาณ หนึ่งพันแปดสิบสี่ กิโลเมตรครับเมื่อมาถึงจังหวัดยะลาแล้วครับ จุดแรกที่บังเชาจะแวะก็คือ มัสยิดกลางประจำจังหวัดยะลา ตั้งอยู่เลขที่ แปดร้อยสามสิบห้า ถนนสิรส ตำบลสะเตง เทศบาลนครยะลา อำเภอเมืองยะลา บังเชาขอเล่าประวัติโดยย่อเอาแบบพอเข้าใจนะครับ เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นายอุสมานดอเฮะ เป็นผู้ริเริ่มโครงการสร้างมัสยิดขึ้นมาต่อมาโต๊ะครูฮะยีอาแว ฮะยีตันตู และอีกหลายท่านได้ร่วมกันซื้อที่ดินแปลงนี้ เนื้อที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตารางวา ปีพศ สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เริ่มดำเนินการก่อสร้างเป็นอาคารชั้นเดียว เสาไม้ หลังคามุงกระเบื้อง ปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เจ้าเมืองยะหริ่ง ท่านมีชื่อทางมุสลิมว่า อับดุลกอเด ทราบข่าวการก่อสร้างมัสยิด จึงขออาสาเป็นผู้ออกค่ากระเบื้องมุงหลังคาให้ ปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นายฮะยียูโซะฮะยีอาซา ได้มอบที่ดินข้างเคียงด้านทิศใต้ของมัสยิด กว้างหนึ่งวา ยาวตลอดถึงด้านหลังมัสยิด และขณะเดียวกัน นายฮะยีอูเซง ก็ได้มอบที่ดินข้างเคียงด้านทิศเหนือ กว้าง ห้า เมตร ยาว สิบ เมตร ให้ทำเป็นที่อาบน้ำละหมาด ปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นายมะแซดอเฮะ ได้ขายที่ดินด้านหลัง เพื่อทำเป็นกูโบ สุสาน โดยคิดค่าที่ดินเพียงครึ่งราคา ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใด บังเชาต้องขอมาอัฟ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ จุดต่อไป บังเชาไปเที่ยวจะพาไปถ้ำกระแซง ถ้ำกระแซงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย เล่ากันว่าในสมัยก่อนมีแม่ชีอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งนี้ โดยในถ้ำจะมีสระน้ำไหลผ่านกลางในถ้ำและจะมีสะพานโยงที่ยาวอยู่ท่ามกลางป่าที่เขียวขจี ในสมัยก่อนถ้ำกระแซงนับเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่ทุกคนรู้จักและมาเที่ยวกันแต่สมัยนี้มีเหตุการณ์ไม่สงบเกิดขึ้น จึงไม่มีผู้คนมาเที่ยวกันเหมือนสมัยก่อน ถ้ำกระแซงตั้งอยู่ที่บ้านกาโสด หมู่ห้า ตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา ห่างจากตัวจังหวัดยะลาไปตามทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข สี่หนึ่งศูนย์ ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร เลยแยกปากทางเข้าเขื่อนบางลางไปเล็กน้อย แล้วแยกสายเข้าไปตามทางลูกรังอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร มีทัศนียภาพของภูเขา ธารน้ำ และถ้ำลอดที่สวยงาม ในช่วงที่น้ำน้อย สามารถเดินเลาะเลียบตามลำธารลอดถ้ำไปทะลุอีกด้านหนึ่ง ซึ่งเป็นที่โล่งโอบล้อมอิงภูเขาและแมกไม้เขียวขจี มีทัศนียภาพที่สวยงาม ท่านใดไปจังหวัดยะลาลองแวะเข้าไปเที่ยวกันนะครับ จุดต่อไป บังเชาไปเที่ยว จะพาไปเที่ยวเขื่อนบางลาง ตั้งอยู่ที่บ้านบางลาง ตำบลเขื่อนบางลาง เป็นโครงการไฟฟ้าพลังน้ำอเนกประสงค์แห่งแรกในภาคใต้ ที่สร้างปิดกั้นแม่น้ำปัตตานี เป็นเขื่อนแบบหินทิ้งแกนดินเหนียว สูง แปดสิบห้า เมตร สันเขื่อนยาว สี่ร้อยยี่สิบสอง เมตร สามารถเก็บกักน้ำได้ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร พระบาทสมเด็จพระบรมชนาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเปิดเขื่อนบางลาง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ บริเวณเหนือเขื่อนมีจุดชมทิวทัศน์ ซึ่งมองเห็นทัศนียภาพของเขื่อน อ่างเก็บน้ำ และทิวเขาโดยรอบได้สวยงาม นับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่บังเชาขอแนะนำให้แวะมาเที่ยวกันนะครับ จุดเที่ยวต่อไป บังเชาจะพาไปชมอุโมงค์ปิยมิตร การเดินทางจากอำเภอเบตงไปตามทางหลวงหมายเลข สี่หนึ่งศูนย์ เป็นระยะทางประมาณ ห้า กิโลเมตร แล้วแยกไปตามทางลาดยางอีก สิบเอ็ด กิโลเมตร อุโมงค์ปิยมิตร เป็นอุโมงค์ประวัติศาสตร์ของการรบของขบวนการโจรคอมมิวนิสต์มาลายา สร้างขึ้นเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง บ้านปิยมิตรหนึ่ง ตำบลตะเนาะแมเราะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา มีความยาวของอุโมงค์ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ปัจจุบัน อุโมงค์ปิยมิตรถูกปรับปรุงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้กับบุคคลทั่วไปเข้าเยี่ยมชม เปิดบริการทุกวัน เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยเข้าทางเดียวกับบ่อน้ำร้อนเบตง และน้ำตกอินทสร อยู่เลยบ่อน้ำร้อนอีก สาม กิโลเมตร เป็นอุโมงค์ที่ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย หรืออดีตกลุ่มโจรคอมมิวนิสต์มาลายา สร้างขึ้นเป็นฐานของพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาเขตสอง เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ใช้หลบการโจมตีทางอากาศและสะสมเสบียง การสร้างใช้กำลังคน สี่สิบถึงห้าสิบ คน ขุดเข้าไปในภูเขาและใช้เวลาเพียง สาม เดือนจึงแล้วเสร็จ อุโมงค์มีความกว้าง ห้าสิบถึงหกสิบ ฟุต ยาวประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร สามารถจุคนได้เกือบ สองร้อย คน มีทางเข้าออกทั้งหมด เก้า ทาง เชื่อมต่อถึงกันหมด ปัจจุบันเหลือ หก ทาง ภายในมีสถานีวิทยุของโจรคอมมิวนิสต์มาลายา ห้องนอน ห้องเก็บเสบียง มีซอกมีมุม ให้เลี้ยวนัดลอบ ด้านบนเป็นป่ารก มีต้นไม้ใหญ่มากมายปกคลุม ยากแก่การค้นหาและถูกค้นพบโดยทหารฝ่ายรัฐบาล การท่องเที่ยวภายในอุโมงค์ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง มีการติดตั้งไฟฟ้าตลอดแนวอุโมงค์ อากาศภายในเย็นสบายไม่อึดอัด บริเวณทางเข้าสองข้างทางเต็มไปด้วยพันไม้นานาชนิด และมีแอ่งน้ำที่ไหลมาจากภูเขา ด้านนอกอุโมงค์ซึ่งเคยเป็นลานฝึกทหาร จัดให้มีนิทรรศการแสดงภาพและเรื่องราวประวัติศาสตร์ รวมถึงวิถีการดำเนินชีวิตในป่า นอกจากนี้ยังมีเห็ดและยาสมุนไพรจากป่าจำหน่ายแก่นักท่องเที่ยว และสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์โอท็อปได้แก่กริดซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ซึ่งติดตัวชายหนุ่มมุสลิมเกือบตลอดเวลา ปัจจุบันมีกริดที่ผลิตขึ้นเพื่อเป็นเครื่องประดับฐานะและเป็นของที่ระลึกในรูปของปากกากริดโดยย่อส่วนจากของจริงลงมา เน้นด้านฝีมือและความประณีตในการแกะสลักหัวกริดและด้าม บังเชาขอแนะนำให้แวะเข้ามาเที่ยวกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่บังเชาได้นำเสนอในช่องบังเชาไปเที่ยวเพิ่งออก EP ห้า ท่านที่ชมบังเชาในช่องทางอื่นๆ เชิญเข้าไปชมช่องบังเชาไปเที่ยวได้นะครับ โดยเราได้นำเสนอสถานที่ต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนำเสนอเพื่อเป็นการทัศนศึกษาวิถีชีวิตของคนทั่วไป โดยท่านพิมพ์ค้นหาคำว่าบังเชาไปเที่ยว แล้วพบกับบังเชาได้ใหม่ในช่องบังเชาไปเที่ยวอีกหนึ่งช่องนะครับ วัดสลาม สวัสดีครับ